ทำดีเพื่อท่านค่ะ
ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด
จะเป็นคนดีให้กับพระองค์ท่าน
มีอะไรที่ทำให้พ่อชื่นใจ
ในหลวงท่านยังทำเลย
จะตั้งใจทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด
มากที่สุด
พอดีตอนช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงเข้าพรรษาเนาะถือโอกาสให้ของขวัญคุณแม่ซะเลย ด้วยการพาคุณแม่มาสวดมนต์ทำวัดมาทำบุญทำทาน จริงๆ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ย ก็เหมือน อืม เป็นพ่อหลวง แล้วก็มีลูกอยู่หกสิบกว่าล้านคน ท่านทำทุกอย่างเนี่ยก็คืองาน แล้วงานนี้ทำเพื่อใคร ก็ทำเพื่อประชาชนคนไทย พูดภาษาชาวบ้านกันละกันเหงื่อหยดติ๋งติ๋งติ๋ง แต่สิ่งเดียวที่เราทำได้ก็คือการเป็นคนดี อย่างเรากตัญญูต่อพ่อแม่เราเนี่ย มันก็เริ่มต้นจากในครอบครัวเล็กๆในบ้านก่อน จากบ้านเนี่ยก็จะไปสู่สังคม ถ้าเราร่วมกันทำสิ่งเล็กๆอย่างเงี้ยทุกคนน่ะ ทุกๆคนเนี่ยมันกลายเป็นก้อนโตได้อะ พี่ว่า จากที่พระองค์ท่านทรงเหน็ดเหนื่อยมามากๆเนี่ย พระองค์ท่านก็คงจะทรงหายเหนื่อยได้นะ